อ่าสวัสดีวัยรุ่นวันนี้ Exciter นะครับ สีเทาดัมโบนะครับ ก็เดี๋ยวเข้ามานะ วันนี้มีอาการนะครับ เข้ามา service ก็มีมัดไฟไหม้ล้อแม่เหล็กไหม้ไปแล้วนะ ก็รถใช้งานมาแล้วประมาณ เก้าหมื่นสี่พัน กิโลนะครับ นะฮะ ก็โอเค เก้าหมื่นสี่พัน นะครับ ก็วันนี้มีอาการหลักๆ ก็คือนอกจากมัดไฟไหม้แล้วก็ล้อแม่เหล็กเสียนะครับ ก็จะมีอาการที่เสริมเข้ามาก็คือตัวแขนข้อเหวี่ยงนะครับ ค่อนข้างที่จะเรียกว่า โยกได้แล้วนะครับ ก็คือเสียหายแล้วนั่นเองนะครับ ก็โอเค เดี๋ยวลังรื้อผ่าเครื่องกันต่อเลยนะครับสำหรับตัวนี้นะ นะครับ ก็สำหรับ คนที่เป็นช่างก็น่าจะเคยเจออาการนี้มาบ้างนะแขนข้อเหวี่ยงสึกนะครับ ก็เดี๋ยวเรา นะครับ มาผ่าเครื่องกันเลยรื้อมาถึงฝั่งคลัตช์แล้วนะครับ ฝั่งคลัตช์ก็สังเกตว่าเห็นไหมลูกยางยำขัดไปละ นะครับ ชามกับเฟือง นะครับ ชัดเจนนะครับ ก็โอเค เดี๋ยวถอดมาซ่อมนะครับสำหรับชุดคลัตช์ฝั่งนี้นะ โอเค รวมแล้วนะครับ โอเคนะครับ ก็ถอดมาเช็คลูกทรงลูกสูบนะครับ ฝาสูบโอเคดีนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูพวกโครงแคมอะไรพวกนี้ครับว่าสึกไหมนะ ถอดดูแคมนะครับว่ามีอะไรสึกหรอหรือเปล่านะ โอเคฮะ แคมสึกนะครับ เนี่ยสึกไอเสียไหม เป็นร่องลงไปเลยสึก โอเคแคมฝั่งไอเสียสึกนะครับ ตอนนี้เรามาดูกระดงกระเดื่องต่อเลยนะครับ อ่ากระเดื่องโอเคฝั่งไอเสียดีอยู่นะครับอ่า มาดูฝั่งไอดีบ้างนะ อืมฝั่งไอดีก็ยังดูดีอยู่นะครับ มาดูเช็คตูดวาล์ว ตูดวาล์ว โอเคนะ แต่เหมือนจะบานๆนิดๆด้านขวาตรงนี้นะครับ ตรงนี้จะบานๆนิดๆ โอเคนะครับตูดวาล์วก็ยังพอใช้ได้ นะ โอเคเดี๋ยวไปเช็คอย่างอื่นกันต่อเลยนะครับ อ่าโอเคถอดเสื้อสูบออกมาแล้วนะครับก็โอเคนะครับ ลูกสูบดีนะครับ ไม่มีรอยลูกสูบพลิกนะครับ โอเค อ่าก็อันนี้เป็นตัวสาเหตุหลักๆที่เราต้องมาทำการผ่าเครื่องกันในในวันนี้นะครับก็คือตัวข้อเหวี่ยงนั่นเองนะครับ มันจะมีลักษณะข้อเหวี่ยงสามารถคอนได้นะครับก็คือ อ่า นะครับข้อเหวี่ยงก็คือคอนได้นั่นเองก็เลยเป็นสาเหตุที่เราต้องให้ผ่าเครื่องกันในวันนี้นะครับ โอเค ไปผ่ากันต่อหรือแข้งกลาง อ่าก็เราดูถ้าถอดมาแล้วนี้เราก็จะเห็นชัดนะครับ เกิดจากแขนข้อเหวี่ยงที่สึกนะครับไม่ใช่ลูกปืนนะ แขนที่อยู่ด้านในนะครับ สังเกตตรงนี้นะครับ ไม่ใช่ลูกปืนนะครับเป็นที่แขนข้อเลยนะ เนี่ยครับเหล็กตรงนี้สังเกตตรงนี้นะครับเหล็กตรงนี้ขยับได้ โอเค ก็ผ่าเสร็จละโอเคไป รออะไรมาเดี๋ยวไปกันต่อนั่นน่ะมันเหล็กมันจะกินลูกปืนตรงนี้ด้วยนะครับเนี่ยลูกปืนข้อสนิมจะกินเลยมันคือเป็นเหล็กจะกินข้อเหวี่ยงด้วย เวลาผ่าเครื่องก็เปลี่ยนลูกปืนทางฝั่งนี้ไปด้วยนะครับมันโดนกินข้อเหวี่ยงนะ